ตอนมืดมืดนี่เป็นมันจะเป็นอย่างไร
เพลงหมอลำใจกันลอยก่อนเด้อได้บอก
จ้าจ้าจ้า
มูนะ
อ่ะ
เพลงหมอลำใจกันลอยเขากับเบรกก่อนมาเลยลูกมา
ปิดปิดหน่อยปิดไลท์หน่อย โอ้เบื้องหน้าอยู่
ตั้งเพลงหมอลำใจกันลอย เตรียมจงเพลงเด้อ
ป๊าป๊าอ๋อ อยากดูป๊าป๊า อีกสี่นาทีนะคะ จะได้ปิดไลฟ์นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มปิดนะคะ
พ่อไล่กุ้งเปิดเรียบร้อยแล้วห้องกับเบรกประมาณสิบนาทีแล้วครับลั่น เปิดประมาณสิบนาทีเบรกประมาณสิบนาทีเขาจังสิเข่ากุ้มปิด
ป๊าป๊าอืมป๊าป๊า ไปเดินหาป๊าป๊า เดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะ
สรุปแล้วเกซีมากคน บอกผมเป็นคำบอกอีหลีนี่ก็โทษมาว่านเขาก็โทรหาสองรอบ
เดินเลยไง
เมื่อเช้านี่ก็โทรว่าให้มาสอบแต่ว่าไปอยู่รีสอร์ททั้งไหนกู
ย่าน ย่านดิมันบ่ใส่รองเท้า ก็สิยองยองไปจั่งซั้นล่ะเพิ่นย่าน
ป๊าป๊า
จังสี่เราจะได้เป็นหัวหน้าหัวหยังเราก็เป็นนิสัยจังสี่เรา
อีกผู้หนึ่งไปเสียละแม่
นอน ฮะป๊าป๊า
หาป๊าป๊าแล้ว
โอ้ยหมอลำมีลูกเป็นที่ละพี่น้อง นั่น หมอลำมีลูกแล้ว
อะไรนะ
<laughs> ซื้อมือมือมือสี่เนี่ย
ป๊าป๊า อะไรนะ
<laughs> สี่ห้าคน <laughs> ป๊าป๊า
แห่งแง แห่งงามแห่งเบิ่งแห่งงามแห่งจงแห่งแจ่มในใจแต่น้องแห่ง มาเบิ่งเบิ่งปาก เบิ่งแง
<laughs> มือสี่งับงับงับไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเอาน้องก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ปิดไลฟ์ก่อนนะคะ